กราบสวัสดี วันจันทร์ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิม AiMawin วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร นั่นแหละ พูดเรื่องนั้นหยอกเล่นครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเราตัวละครทั้งหมดในเกม Toilet Tower Defense ครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นตัวละครที่มีอยู่ทั้งหมดในเกม Toilet Tower Defense แล้วเรามาตรงนี้ทำไมนั่นคือตัวละครใน Toilet Tower Defense มีมากมาย แต่ว่าท่านผู้ชมบางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ อาจจะสงสัยกันว่า เฮ้ย ตัวไหนมันโหดวะ เฮ้ย ตัวไหนมันกากวะตอนนี้คลิปนี้จะให้คำตอบกับท่านผู้ชมแน่นอน โดยคลิปนี้นะครับผมนะ จะเป็นคลิปของอัปเดตล่าสุดอย่าง Toilet Tower Defense Episode เจ็ดสิบสอง Part สอง โดยหลังจากข้อมูลหลังจากอัปเดตนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เราจะคอยอัปเดตให้ตลอดถ้ามีตัวใหม่เข้ามาและมีการ nerf การ buff อะไรที่มันใหญ่ๆ จะมีการอัปเดตตลอดแน่นอนครับ การจัดอันดับของเราเนี่ยจะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ตัวนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะไหม เยอะมากครับ ทั้งหมดเนี่ยตัวละครทั้งหมดที่ผมกำลังไล่ให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ตัว แน่นอนครับ เราจะมาจัดอันดับกันว่าตัวไหนคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Toilet Tower Defense ไปครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันตรงหน้าของการจัดอันดับของ Map Toilet Tower Defense เป็นเรียบร้อยแล้ว โดยผู้ที่เข้าแข่งขันทั้งหมดอย่างที่เราบอกไป หนึ่งร้อยสาม ตัว เราจะมาจัดอันดับกันนะครับว่าตัวไหนอยู่ใน tier อะไร โดยก่อนอื่นเราจะมาเริ่มกันที่ Speaker Man Speaker Man นี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวทั่วไปเลยผมให้อยู่ระดับที่ดีนะครับ มันเป็นตัวแบบว่าที่ทุกคนเข้าเกมมาจะได้ ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีไปแล้วกันเนาะ ต่อไปครับ Camera Man ตัวนี้ก็เป็นตัวตู้ธรรมดาทั่วไป หนึ่งร้อย ก็ได้แล้ว ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีครับ เป็นตัว common ธรรมดาทั่วไป ต่อไปครับ Rose Farm อันนี้เป็นฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มตอนอีเวนต์ช่วงอีเวนต์เอ่ออีเวนต์นี่นะอีเวนต์วาเลนไทน์เราอยู่ให้ B ไป ผมให้ว่ามันใช้ได้ดีฟาร์มมันจำเป็นนะครับผมว่า B ไป ต่อไปครับ Camera Man Camera Man เนี่ยผมให้อยู่อันดับ D แล้วกันเนาะ ตัวทั่วไปธรรมดามันไม่ได้มีอะไรพิเศษ ต่อไปครับ Scary Speaker Man อันนี้เป็นตัว Limited จากอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ มันก็เป็นตัวธรรมดาทั่วไป มันไม่ได้มีอะไรโหดมาก ก็อยู่ระดับ D ไป ต่อไปครับ Last Heart Speaker Man อันนี้ผมให้ผมอยู่ในระดับ D มันเป็นตัวที่ไม่ธรรมดา มันเป็นตัวทั่วๆไปนะครับ ต่อไปครับ Lucky Speaker Man อันนี้ผมให้อยู่ในระดับอืม C ครับ มันเป็นตัวจากอีเวนต์ Ethic อ่า Ethic Patrick Day เมื่ออีเวนต์รอบก่อน มันไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะครับ ต่อไปครับตัว Sneaky Speakerman อันนี้ก็ C เช่นเดียวกันครับ มันตัวธรรมดาทั่วไปเนาะ ต่อไปครับ Car Speakerman อันนี้ Car Speakerman ผมให้แบบ D กันมันค่อนข้างไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเนาะ ต่อไปครับตัว b a l s u Speakerman อันนี้ผมให้ระดับ C แล้วกันครับ มันเป็นตัวระดับ rare ก็พอมาได้ อันนี้ตอนนี้นะครับตัวระดับพวก uncommon และ common หมดไปแล้ว ต่อไประดับ rare กัน ตุรกี Speakerman ตุรกี Speakerman เนี่ย อันนี้ผมให้อยู่ในระดับที่ สี่ แล้วกันครับ ต่อไปครับ ที วี Man ที วี Man นี่ผมให้ D เลย มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นครับ Speaker Helicopter นะครับ ก็เป็นตัวจากตู้ธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมให้ระดับ D แล้วกันครับ ต่อไปครับ Firework Cameraman อันนี้ผมให้อยู่ในระดับ C ครับผม นะ ต่อไปครับ Rush Speakerman ตัวนี้เนี่ยผมให้อยู่ในระดับ C ครับ มันดูธรรมดาเนาะ ต่อไปครับ Ohio อันนี้เป็นตัวอีเวนต์ล่าสุดนะครับ จากอีเวนต์ April Fool Day April Fool Day อืม ก็ธรรมดาไป ต่อไปครับ Monster Speakerman เนาะ ตัวนี้เนี่ย ผมให้อยู่ในระดับ C ครับ ต่อไปครับ Rocket Cameraman ตัวนี้นะครับ Rocket Cameraman เนาะ ผมให้อยู่ในระดับ C ครับ มันดูเป็นตัวธรรมดาทั่วไป Epic เนาะ Large Cameraman ก็ C ครับ Medic Cameraman อันนี้ก็ ตัวนี้เหรอครับ อืม ผมต้องคิดนิดหน่อย วันนี้ผมให้ระดับที่ สี่ แล้วกันครับ ต่อไปครับ ตัวนี้ผมอ่านไม่ได้แต่ให้ระดับ C ครับ มันเป็นระดับ Epic ทั่วไปเนาะ ต่อไปครับ Bat Speakerman อันนี้ก็ C ครับ Camera Attack Camera ก็ C ครับ Camera Helicopter ก็ C ครับ Pumpkin Farm อันนี้ให้ระดับ B เลยครับ มันเป็นตัวฟาร์มมันจำเป็นครับ ต่อไปครับ ไอตัวนี้ตัวอีเวนต์ล่าสุดจากอีเวนต์วันโกหก B ครับผม ต่อไปครับ Large ที วี Man ตัวนี้ผมให้ระดับ C ครับผมนะ มันเป็นตัวธรรมดาทั่วไปครับ ต่อไปตุรกี ตุรกีตัวนี้นี่อ่ะผมให้ระดับ C เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับซินทองฮาโลวีนของเราอยู่ในระดับ B ครับ Mask Camera B เช่นกันครับ มันเป็นตัว Legend ตัว Legend เนี่ย อันนี้ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัว Legend เกือบหมดแล้วเนาะ ก็ตัว Legend เนี่ยจะมีความโหดในตัวของมัน เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อันนี้ตัว Epic C ครับผม Laser Camera Car ตัวนี้เนี่ยผมว่า อืม C ครับผมมันเป็น Legend ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเนาะ ต่อไปครับ Dancing Speakerman เนาะ ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็อยู่ในระดับ C เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับ Ninja Ninja ตัวทอง Ninja ก็อยู่ในระดับ C ครับ ต่อไปครับ Titan Speakerman Titan Speakerman ก็ถือเป็นตัวทองที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับ Titan Speakerman นี้อยู่ในระดับ นี่ครับผมอยู่ในระดับ B นั่นเองครับ ต่อไปครับ Mon Hunter Cameraman ตัวผมคิดว่าอยู่ในระดับ B ครับ ต่อไปรัฐตุรกี Cameraman ตัวนี้นะครับผมคิดว่าอยู่ในระดับประมาณ C ครับ มันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรนะ Secret Agent ตัวนี้เป็นตัวทองที่ดีตัวหนึ่ง B ครับ Jetpack Cameraman ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทองที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าอยู่ในระดับ C ครับท่านผู้ชม ต่อไปครับตัว ฟอร์ ดี เจ อันนี้ผมให้ระดับ B นะครับ Dark Speakerman ตัวนี้ก็ B ครับผม Dual Base Speakerman อันนี้ก็ B ครับ แล้วต่อไปตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ แต่มันเป็นตัวทองก็ B เช่นเดียวกัน ต่อไปอันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ B ครับ ต่อไปครับ ตัวนี้มันคือตัวทองเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนผมจำชื่อไม่ได้ แต่ตัว B ครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็น Dark Speakerman แบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในระดับ B ครับ แล้วต่อไปครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวทองที่มาจากอีเวนต์วาเลนไทน์แต่มีความแตกต่างจากทุกตัว ก็คือมันเป็นตัวทองที่อยู่ในระดับ A ครับ เป็นตัวทองที่ดีมากคนใช้เยอะอยู่ครับตัวนี้ ต่อไปครับตัวอันนี้มันเป็นตัวพ่อมดเนาะคนไทยเขาจะเรียกกันพ่อมดเขียว ตัวนี้เป็นตัวทองที่ดีมากๆ เป็นตัวทองที่เหมาะกับการเริ่มเล่น ผมให้ระดับ S ครับ ตัวนี้สุดยอด ต่อไปครับ ตัวถัดไปจะเป็นตัวทองจากอีเวนต์ล่าสุดในอีเวนต์อีเตอร์ อันนี้ผมให้ B ครับ ต่อไปครับตัวนี้ก็อีเวนต์ตัวทองล่าสุดผมให้ B ไปเลยกัน ต่อไปครับมิวิงมิวิงเป็นตัวทองอีเวนต์จากตอน April Fool Day อันนี้ S เลยครับ คนใช้เยอะมากๆ เป็นตัวที่ดีสุดๆไปเลย ก็ดีครับ Titan ที วี Man เนี่ยเป็นตัวจะดับจากการสุ่มทั่วไปเนาะ ก็ตัวนี้ผมให้ระดับ B แล้วกันเนาะ แล้วก็ Cyan ที วี Man อันนี้ผมคิดว่าอยู่ในระดับ B ครับ ก็ถือว่าเป็นตัว mythic ตัวหนึ่งที่ใช้ได้ ที วี Man อันนี้ผมคิดว่านะขอเวลาคิดสักครู่หนึ่งนะครับ ที วี Woman อันนี้ผมแนะนำว่าอยู่ C แล้วกัน มันไม่ได้มีความพิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับ มันเป็นตัวธรรมดาทั่วไป ต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Speaker Spider-Man ผมก็ให้ระดับ C ครับ แล้วก็ Scientist Cameraman ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าอยู่ระดับ C ครับ ต่อไปครับ ตัวถัดไป Camera Spider-Man ก็อยู่ C เช่นเดียวกัน ต่อไปครับเป็น Speaker Leopardon ตัวนี้ A เลยครับ มันเป็นตัวที่จำเป็นต่อการใช้เป็นอย่างยิ่ง ต่อไป Jetpack Cameraman ตัวนี้เป็นตัวระดับ Mythic เนาะสำหรับผมแล้วตัว Mythic ตัวนี้เนี่ย คิดว่ามันอยู่ใน ระดับ B ครับ ต่อไปครับ Spider ที วี ตัวนี้ผมคิดว่ามันมันก็แต่ก่อน patch แต่ก่อนเนี่ย Spider ที วี เป็นตัวตึงที่โหดเอาเรื่องมากๆ แต่ตอนนี้มันถูก nerf จนค่อนข้างไม่ได้มีอะไรดีอะไรขนาดนั้นก็ B ไปกันนะครับ ต่อไป Ghost Cameraman ตัวนี้ขอให้ระดับ A ครับ ก็พอถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่ ต่อไปก็คือ Titan Cameraman สำหรับผมตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าอยู่ในระดับ C ครับ ต่อไปครับไฟตัวนี้สำหรับไฟตัวนี้เนี่ยเป็นตัวยิงไฟเนาะ ขอเวลาคิดกันตัวนี้ก็อยู่ในระดับพอใช้ได้นะครับ ผมให้อยู่ในระดับ B ครับผม ต่อไปครับ Engineer Engineer แต่ก่อนโหดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้าง nerf มาพอสมควร B ไปเช่นกันครับ ต่อไปครับ a n o r e Cameraman ตัวนี้เนี่ยนะครับผมให้ในระดับ B ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่ แต่เราก็ให้ B ไป ต่อไป ดี เจ ที วี Man บอกนี้ตัวนี้จำเป็นต่อโลกมากๆครับ ตัวระดับ S เลย ดี เจ Speakerman ระดับ C ครับ มันเป็นตัวธรรมดาทั่วไป Man Cameraman ตัวนี้ก็ B ครับ Q Q ตัวนี้ผมให้ระดับ A แล้วกันนะครับ ตัวโลมันก็พอโหดพอสมควร เป็นตัวหนึ่งที่โหดเอาเรื่องนะครับ ต่อไปครับ Last Scientist Cameraman ตัวนี้ผมให้ระดับ C ครับไอให้ระดับ B เนาะ Green Laser ตัวนี้ดีดีมาก A ครับ A เลย Camera Rapido Camera Rapido ตัวนี้ผมให้ B เนาะ มันเป็นตัวที่เป็นโดรนแต่ว่ามีตัวที่ดีกว่า ต่อไปคือตัวนี้เป็นตัวแมทตัวใหญ่ เป็นตัว Robux B ครับ Titan Demon อยู่ระดับ B เช่นเดียวกันครับ ต่อไปตัวพิษครับ ตัว Toxic ตัว Toxic อันนี้ผมให้ระดับ A ครับ มันเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ เป็นตัวดีตรงในแม่ดีมากๆ ต่อไปตัวโลครับ ตัวโลผมให้ระดับไอตัวเลื่อยพูดผิดขออภัยครับ ระดับ B Hyper Super ดีดีดีสุดดีดีดีเยี่ยม ดีสุดยอด ดีแล้ว โอเค ต่อไปคือตัวแมงมุมใหม่เนาะ B ครับ ตัวนี้ยังถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยยังอยู่ในระดับ B อยู่ มันยังไม่ได้มีตัวอะไรที่ มันยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากกว่านั้น a s o อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดดีมากๆลง Endless ดีสุดๆ ลงบทอื่นก็ดีครับอะไรตัวนี้อยู่ S ไปเลย Titan Clockman ตัวนี้เนี่ยผมให้อยู่ระดับ A ครับ เพราะว่ามันสามารถข้อดีของมันคือมันหยุดเวลาได้ และเวลาลง Endless เนี่ยมันจำเป็นนะครับที่จะหยุดเวลาจากการบอลที่มันมี speed สูงๆ ต่อไป Corrupt Corrupt นี่ผมให้ B แล้วกันเนาะมันน่าเศร้ามากเลยครับแต่ก่อนแต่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 ราคามันก็หายากอยู่นะ ตัวนี้หายากถ้าเรามาเก็บสะสมเนี่ยมันก็หายากครับ แต่ว่าด้วยความโหดตอนนี้มันก็ไม่สามารถโหดเทียบเท่ากับตัวระดับ A ระดับ S ได้แล้ว ต่อไปร้านเลเซอร์เป็นตัวระดับ Mythic เช่นเดียวกัน ผมให้ระดับ B ครับกีเลสเลเซอร์เลเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยผมว่าอยู่ในระดับ A แล้วกันครับ มันแต่ก่อนมันโหดอยู่แต่ตอนนี้มันโดน nerf มาบ้างละ The Last Cameraman Firework อันนี้ผมให้ B ครับ แต่มันหายากนะ ต่อไป Shotgun Shotgun ตัวนี้ก็ B ครับ คิส Cameraman ก็ B เช่นเดียวกัน ต่อไปช่วง Mythic จะมีส่วนไม่ใช่ไปอยู่ B นะครับคาเมราไอ้นี่คารานะก็ไปอยู่ B เช่นเดียวกันเลย ต่อไปเชฟครับ เชฟ ที วี Man เนี่ยผมให้ระดับ A แล้วก็อันนี้อัปเกรด Titan Speakerman นะครับผมให้ระดับ B ครับ ต่อไปซินซีเจอร์ ที วี Man อันนี้ผมให้ระดับ A ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับตัวนี้ เอาลงอะไรก็ได้เยอะครับ Titan Cinema Man อันนี้สำหรับส่วนตัวของผมนั้นอยู่ในระดับ B นั่นเองครับ ต่อไป Santa ที วี Man ตัวนี้โคตรดีครับ มันจำเป็นครับจำเป็นที่เลยต้องใช้ครับ มันจำเป็นจริงๆนะครับ คือยังไงมันก็ต้องใช้ครับ ขาดตัวนี้ไม่ได้เลยครับ จริงๆครับ Titan Cover Man อันนี้ A ครับ มันเป็นตัวที่ดี มันมีความสามารถพิเศษคือ Lucky Block โคตรโกง ต่อไปก็คือตัวที่มาจากอีเวนต์กระต่าย ผมส่วนตัวผมตัวนี้อยู่ B ครับ แล้วก็ตัวอีเวนท์ที่มาจาก Battle Pass อันนี้ส่วนตัวนะครับอยู่ A มันค่อนข้างดี ต่อไปตัวแดงใหม่ อันนี้ A ครับบอกเลยดี ดีมากตัวแดงใหม่ตัวนี้ดีจริง ๆ ครับ ต่อไปคือตัวแดงไอ้นี่ครับ แดงแดงวันไท A ครับตัวนี้ Titan Sigma Man Sigma Man ตัวนี้ของเราให้อยู่ในระดับ A ครับ ตัวที่ดีอยู่แต่บอกเลยมีวิ่งแม่งโกงกว่าแน่นอน ต่อไปก็คือ ยู ที เอส ครับ ยู ที เอส ตัวนี้เนี่ยผมส่วนตัวผมให้ระดับ B แล้วกันเนาะ มันก็อยู่ในระดับที่ดีอยู่ ต่อไป God เก่า God เก่าตัวนี้ผมให้ระดับ S ครับ ก็ยังเป็น S เสมอมาสำหรับ God เก่าครับ ต่อไปเจ้าตัวกระต่าย God กระต่ายก็อยู่ A ครับผม ต่อไป Titan Person Man ตัวนี้ส่วนตัวผมตัวนี้เนี่ย ผมให้อยู่ในระดับอยู่ B ครับผมก็ยังไม่ได้มีความอะไรโดดเด่นขนาดนั้น และตัวสุดท้ายของเรา Titan Drill Man แน่นอนครับ มันไปไหนไม่ได้ นอกจาก คุณกำลังประสบปัญหา หาร้านซื้อตัวดีๆ แต่หาไม่ได้อยู่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราขอแนะนำร้าน Fz Shop บริการขายตัว unit ใน แมพ Toilet Tower Defense มีถึง ร้อยสอง ตัวเลยด้วยกัน และยังมีขาย gem ที่มี gem ให้เลือกสรร rate สูงถึง rate หกสิบ รวมถึงยังมีกล่องสุ่มสำหรับพวกลุ้นดวง ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มมีเกลือและกล่องสุ่มการันตีตัวละคร และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรับเติม Robux รับ gift game pass ที่ rate สูงถึง rate เจ็ด และขายไก่ตัน ขายโค้ด Roblox และอื่นๆอีกมากมาย วันนี้ไปใช้บริการกันได้แล้วที่ Fz Shop นะครับ S แล้วก็ขอขอบคุณที่เรารับชมมาจนจบเนาะนี่ก็คือ tier list คร่าวๆของผมเองที่ผมสำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะครับว่าตัวไหนอยู่ควรอยู่ tier อะไร แล้วก็เป็นความรู้ให้กับผู้เล่นใหม่ว่าถ้าเราจะใช้เล่นลงเนี่ย ควรใช้ตัวไหนบ้าง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ ความคิดเห็นของท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวไหนอย่างไร คิดว่าตัวไหนอยู่ tier A ควรอยู่ tier S หรือควรอยู่แบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะคอยรับฟัง แล้วก็ในอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยก็จะมีการจัดทำมาใหม่ ซึ่งบอกเลยครับ อันนี้เป็น tier list จากประสบการณ์ผมที่ผมเล่นมา ก็คิดว่าตัวนี้ควรอยู่ระดับเท่านี้และเป็นแนวทางให้ผู้เล่นใหม่หาซื้อตัวได้นะครับสำหรับผม Fz Shop บริการขายเซ็ตผู้เล่นใหม่บอกเลยครับมีทุกตัวในเกม บอกเลยร้อยสามตัวเนี่ยที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยผมขายแม่งทุกตัวเลยครับอยากได้ตัวอะไรก็มาหา Fz Shop พร้อมต้อนรับคุณเสมอ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ tier list ของผมสำหรับใครอยากได้ก็ตามนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอบคุณมากครับที่คอยสนับสนุนผมอย่างเต็มที่ เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ